ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องคนเมืองทอยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการรีวิวนะผมในชุด Happy Meal นะครับก็เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับผมเป็นคอลเลกชัน ต่อจากที่เป็นตัวสัตว์นะครับผมที่เคยรีวิวไปอันนั้นคือไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผมรอบนี้ก็เป็น ชุด Happy Meal ใหม่นะผมก็ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองพอดีว่าไม่ทันนะผมไปได้ชุดที่สามกับชุดที่สี่ในสัปดาห์ที่สองนะผมก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุดที่สามนะครับจะเป็นเหมือนเตานะผม เตาย่างเนื้อนะครับผมนี่ Patty Grill นะ Machine นะครับผมเนี่ยก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวของเตาย่างเนื้อกันดีกว่านะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผม นี่ครับแกะออกมาก็ จะมีเป็นผมนี่จะเป็นเป็นอ่าสติกเกอร์มาให้นะครับผมนี่ก็เป็นสติกเกอร์ นะครับ มาในถุงอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเตานะครับผมวิธีการเปิด นี่ผมก็ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวเตานะครับผมนี่ ถอดได้หรือเปล่าครับ เนี่ยตัวเตาก็ สามารถที่จะถอดมาได้นะครับผมมันจะมี อ่าปุ่มนะผมปุ่มที่ จะเป็นเหมือนตัวล็อกนะครับผมถ้าเรากดเนี่ยครับผมตัว ตัวเตาเนี่ยมันจะไม่ออกมานะถ้าเรากดปุ่มนะครับผมแต่ถ้าเราปล่อยเนี่ย เราสามารถที่จะเอาตัวเตาปิ้งครับออกมาได้แบบนี้ตัวกระทะนะที่อยู่ด้านในนะครับผมฝาปิด นะครับแบบนี้ ตัวต่อ ด้านข้างนะครับวิธีการเนี่ยเล่นเนี่ยก็ นี่เนี่ยมันก็จะบอก ในรูปเนี่ยเหมือนจะให้เรา ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมตัว อันนี้คือเราจะใช้ ปิดเนี่ยผมทางด้านบนนะครับผม นี่ ถ้าเรากดเนี่ยครับ มัน ตัว ฝามันจะหลุดออกมานะผมฉะนั้นคือถ้าเราจะเปิดนะก็ให้ เปิดไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเปิดแล้วให้ตัวถาดนะผมอยู่ด้านล่างนะครับเราก็ทำการกดนะครับแล้วก็งัดออกมาแบบนี้ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านล่างถ้าเรา ปิดนะครับเราไม่ได้กดนะครับเปิดฝาเนี่ยครับตัว ถาดด้านบนก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนครับผมนี่ครับลูกเล่นก็ประมาณนี้ครับผมเป็นเตาย่างนะครับผมจากทางแม็กนะครับผม ด้าน ล่างก็จะเขียนเป็น Make in นะผมตัวนี้เป็น Make in อ่า China นะครับ นี่ก็เป็นตัวชุดที่สองนะครับส่วนสติกเกอร์เนี่ย ก็จะนำไปติดก็ได้นะผมติดตาม แล้วแต่นะจะติดตัวเตาก็ได้นะครับหรือจะไปติดบริเวณส่วนอื่นที่อื่นติดอย่างอื่นก็ได้ครับผม นี่ครับสำหรับตัวของสติกเกอร์กับเตา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ชุด Happy Meal ชุดที่สามนะครับในคอลเลกชัน พวกเครื่องนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเครื่องครัวที่อยู่ในร้านนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราคนเมืองทอยไว้เจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ